ในสนามบินที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายในยามเช้า ผู้คนมากมายเดินสวนกันไปมา บางคนก็เร่งรีบ บางคนก็ดูผ่อนคลายที่จะได้ไปเที่ยว แต่สำหรับเรานั้น การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นการไปเที่ยวธรรมดา แต่เป็นเพราะความรู้สึกที่อยากจะหลบหนีจากอะไรบางอย่าง
ตอนนี้เราก็ถึงที่เชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินก่อน แพลนของทริปนี้ก็คือขับมอเตอร์ไซค์ไปดอยหลวงเชียงดาวแล้วก็ไปแม่กำปอง
พอมาถึงเชียงใหม่ก็ได้สัมผัสถึงอากาศหนาวและกลิ่นไอของธรรมชาติ เราเลือกที่จะเดินออกจากสนามบิน มันทำให้เราได้สัมผัสถึงชีวิตมากขึ้น และรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอย่างบอกไม่ถูก เริ่มต้นการเดินทางด้วยระยะทาง 4.6 กิโลเมตร เดินชมวิวไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ สุดท้ายก็เดินถึงร้านเช่ารถที่เรานัดไว้ หลังจากได้รถคู่ใจก็เตรียมตัวมุ่งหน้าสู่ดอยหลวงเชียงดาว ระยะทางไกลพอสมควร แต่พอรู้ว่าปลายทางเป็นอย่างไร ก็ลืมความไกลของระยะทางไปเลย
เอาอะไรจ๊ะแมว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 
ขับรถไปเรื่อยๆ ระหว่างทางถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาและต้นไม้ อากาศที่เย็นสบาย ลมเย็นๆที่ปะทะหน้า ทำให้หัวใจเริ่มปลดปล่อยความตึงเครียดที่ผ่านมา และแล้วก็มาถึงจุดไฮไลท์ที่หลายคนคงพลาดไม่ได้ ถ้ามาถึงดอยหลวงเชียงดาว ก็คงต้องแวะถ่ายรูปกับถนนเส้นนี้ แต่ด้วยความที่รถผ่านไปผ่านมาเยอะมาก ก็ทำให้ได้รูปตามคลิปที่เห็น เชียงดาวต้อนรับเราด้วยภูเขาที่สูงสง่า บรรยากาศที่เงียบสงบและผ่อนคลาย ชมวิวมาไม่นานก็ถึงด่านทางเข้าเขต ให้เราได้ลงทะเบียนก่อนขับรถขึ้นไปยังที่พัก
ตอนนี้เราขับรถมาถึงเชียงดาวแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจะไปที่พักก็คือต้องมาเขียนชื่อที่ด่านก่อน อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เสียเงินไป 90 บาท 2 คน
เส้นทางขึ้นไปยังที่พักทั้งชันและขดเคี้ยว แต่กลับเต็มไปด้วยความสนุกและความท้าทาย ราวกับว่าเราได้เปิดโอกาสให้ชีวิตได้ลองเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกโค้งและความสูงชันทำให้การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแค่พาเราไปยังจุดหมาย แต่ยังเติมเต็มประสบการณ์และความตื่นเต้นให้กับหัวใจ ใกล้ถึงที่พักเต็มที ขับรถเลี้ยวเข้ามาทางบ้านนาเราใหม่ เพื่อไปยังที่พักที่เราจองไว้ ทางเข้าหมู่บ้านค่อนข้างสลับซับซ้อน แต่ก็มีคุณลุงใจดีช่วยบอกทางให้
บ้านไหนครับ
ปลายปลายค่ะ
ไปปลายเจอร้านค้าข้างล่างเลี้ยวซ้ายมือแล้วเข้าไปลึกหน่อยครับ
ค่ะ
แล้วก็เจอเห็นเนินขึ้นเนินแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือ
ขอบคุณครับ
เข้าไปเรื่อย
แค่ขับรถเข้ามายังไม่ทันถึงที่พัก ก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความน่ารักของคนที่นี่ ถึงแม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ
เจอเนินแล้วขึ้นเนิน จำได้เลยเออจำได้แค่ตรงนั้นโอ๊ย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  มองไม่เห็น นี่ไงปลายปลาย
นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหน ดอยหลวงเชียงดาวนะคะ วิวสวยมาก อากาศหนาวมาก แล้วก็มาพักกันที่พักชื่อว่าปลายปลายนะคะ
สอง
B2 ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ทางขวานะครับ
อ๋อ
ไฟดวงข้างหน้านั้นจะติดเองจะดับอีกทีประมาณ3 ทุ่มนิดๆนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ครับ
กินข้าวกันค่ะ
มาถึงที่พักไม่นาน คุณลุงก็เอาอาหารมาเสิร์ฟให้ถึงที่ อาหารเย็นวันนี้เป็นแบบเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เดินชมวิวได้ไม่นาน แสงอาทิตย์ก็เริ่มจางหายไป ความหนาวเหน็บก็เริ่มมาแทนที่ ในหมู่บ้านที่ไม่มีทั้งไฟฟ้าและสัญญาณอินเทอร์เน็ต คืนนี้คงมีแค่แสงดาวบนท้องฟ้าที่อยู่เป็นเพื่อน
หนาวมาก อาบน้ำแล้วทุกคน
บอกเขาได้กี่ขัน
ขันเดียว เช้าแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีทะเลหมอกเลย
ทะเลทราย
แล้วคุณลุงเอา Khaotommat เสิร์ฟแล้วนะคะ มีไข่ มีน้ำพริกเหมือนเดิมอันนี้คือ ขายของมาก ไหนอะ Khaotommat
เช้าวันใหม่ เริ่มต้นด้วย Khaotommat ร้อนๆที่คุณลุงเตรียมไว้ให้ พร้อมกับน้ำพริกลีซูที่ดูเหมือนจะมีทุกบ้านในจังหวัดเชียงใหม่ ราวกับว่าถ้ามาเชียงใหม่แล้วไม่ได้กินก็คงจะมาไม่ถึง ด้วยอากาศที่ค่อนข้างเย็น นั่งกินไปไม่นาน Khaotommat ที่เตรียมมาก็หายร้อนไปจนหมด หยดของกาแฟที่ค่อยๆไหลลงแก้ว เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่า เวลาของที่นี่กำลังจะหมดลง
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคน ได้เวลาเก็บของนะคะ เก็บกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินทางต่อ จริงๆก็จะเดินทางไปที่แม่กำปอง แต่ว่าไม่รู้จะไปแวะไหนก่อนนะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมที่พักถึงให้เช็คเอาท์ 10:30 ก็คือตอนนี้กี่โมง น่าจะประมาณ8โมงอ่ะ คือดูแดดดิ ร้อนมาก แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นๆนะ แต่หมายถึงแดดมันเผามากเลย ไปเตรียมตัวเช็คเอาท์
ด้วยความที่เราเช็คเอาท์กันตั้งแต่เช้า จะขับรถไปแม่กำปองก็คงจะเร็วเกินไป แต่เมื่อวานระหว่างทางมาเชียงดาว ก็ได้เหลือบไปเห็นป้ายเมืองคอง ก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ปลายทางนั้นอาจจะไม่ไกล ถ้าไปก็คงจะไม่เสียหายอะไรมากนัก ขับรถออกมาจากหมู่บ้านที่วุ่นวาย สู่เส้นทางที่เงียบสงบ ก็เหลือบไปเห็นป้ายเมืองคองอีกแล้ว ดูเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่า ปลายทางคงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม หลังจากเห็นป้ายก็คิดได้ว่าคงอยู่อีกไม่ไกล เราขับรถมุ่งตรงไปตามเส้นทางโดยไม่สนใจ GPS ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องใช้ระยะทางเท่าไหร่ ขับไปเรื่อยๆถนนก็เริ่มเปล่าเปลี่ยว ในขณะที่อากาศก็เย็นขึ้นทุกกิโลเมตร ความเหนื่อยล้านี้ทำให้เราเกือบถอดใจ แต่เราก็อยากไปให้สุด เพราะอยากรู้ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร
มันยิ้มให้ไว้หวาน
ยิ้มให้ด้วย
อ๋อเห็นป่ะ
อันนี้เราขับมาเรื่อยๆจากเชียงดาว
โอ้ยด้วยมีเกาะหลังมันด้วย
ไม่รู้มาอยู่ที่ไหนแล้ว
นี่ ไปดูป้ายดูป้าย
ป้ายมันเขียนว่าสำนักสงฆ์อีกแล้ว
สำนักสงฆ์
ดอยห้วยบ้าน
ดอยห้วยบ้าน ตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาว
อ๋อ
ตรงนั้นมีน้ำข้ามถนนด้วยเห็นไหม
สรุปว่าเราอยู่เมืองคองเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ขับไปเรื่อยๆก่อน
ขับรถมุ่งตรงมาสักพัก เราก็เริ่มเห็นชุมชนและวิถีชีวิต ทำให้รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นว่าเราคงมาไม่ผิดทาง
โหหลังอ่านด้วย ชื่ออะไรคะเนี่ย ถ่ายเขาหน่อยดิ
เอ้า
เพื่อ
ถ้าเจ้าหมาสองตัวนี้ไม่เห่าทัก เราก็คงเลี้ยวไปผิดทางแล้ว สุดท้ายก็เดินทางมาถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้จนได้ เมืองคอง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกล้อมไปด้วยภูเขาและธรรมชาติ ตั้งอยู่ในอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ กลางชุมชนก็มีแม่น้ำคองสายเล็กๆไหลผ่าน ซึ่งเป็นเหมือนชีวิตของคนที่นี่
เราขับมาเรื่อยๆสรุปแล้วก็ถึงเมืองคอง วิวสวยมากสวยกว่าเชียงดาวอีกทุกคนดู
แพลนที่เราไม่ได้ตั้งใจวางแผนไว้ตั้งแต่แรก กลับกลายเป็นแพลนที่น่าประทับใจที่สุดในทริปนี้ วิถีชีวิตที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก สองข้างทางเต็มไปด้วยพืชผักเขียวชอุ่ม อากาศที่บริสุทธิ์จนสูดหายใจเข้าไปได้อย่างเต็มปอด นี่แหละที่เรียกว่าการพักผ่อนจริงๆ
มาถึงเมืองคองสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือร่องแพนั่นเอง เดี๋ยวเราไปล่องแพกันดีกว่าทุกคน
มาถึงเมืองคองสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการล่องแพ คุณลุงแนะนำว่าให้จองมาก่อนล่วงหน้า เผื่อมีคิวเยอะจะได้ไม่ต้องรอนาน แต่ด้วยความที่เราไม่รู้อะไรเลยก็เดินเข้าไปขอล่องแพแบบซื่อๆ โชคดีที่คุณลุงยังว่างอยู่ไม่ต้องรอนาน จัดแจงเปลี่ยนรองเท้าที่พกมาอาจไม่ได้กันน้ำมากนัก เพราะไม่ได้เตรียมตัวมาเปียกกับทริปนี้เลย เปลี่ยนรองเท้าเก็บของเรียบร้อย คุณลุงก็พาเราขึ้นรถขับไปยังต้นน้ำที่เป็นจุดปล่อยแพ ระยะทางค่อนข้างไกลจากที่เราจอดรถไว้พอสมควร การล่องแพของกลุ่มชาวบ้าน เป็นเหมือนวิถีชีวิตของชาวเมืองคอง ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่และวิถีชีวิตริมน้ำของคนที่นี่ ระหว่างล่องแพก็มีทั้งความสนุกและความตื่นเต้นตลอดทาง พร้อมทั้งธรรมชาติที่น่าหลงใหล ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อ แถมมีน้องวัวและน้องควายคอยมองให้กำลังใจ ไม่รู้ว่าใครดูใครกันแน่ ระยะทางในการล่องแพเกือบ 5 กิโล ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงที่หมาย ความสวยงามจากธรรมชาติ ทั้งภูเขา ต้นไม้ และลำธาร ลมเย็นๆที่ปะทะหน้า ทำให้เวลาชั่วโมงกว่าๆดูสั้นไปทันที
พี่นานำมาเดี๋ยวมาขึ้นมาขึ้นมา
อยู่หลังคอชายก็ได้
<laughs> เย่กันเย่เย่กัน
สำหรับบางคนการท่องเที่ยวอาจหมายถึงการสังสรรค์และความสนุกสนาน แต่สำหรับเราการเดินทางคือโอกาสที่จะได้อยู่กับตัวเองและธรรมชาติ เสียงน้ำไหล สายลมเย็น และแสงแดดอ่อนๆ ทำให้เรารู้สึกสงบและเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ มันไม่ใช่แค่การสำรวจสถานที่ใหม่ๆ แต่คือการค้นพบความเรียบง่ายและความสมดุลในจิตใจ
ขับรถลงมาจากเมืองคงแล้วนะทุกคน อันนี้มาแวะกินข้าวกันก่อน ไม่มีข้าว
ข้าวอร่อย
รอข้าวอยู่
บางทีการทำตามความฝันอาจไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือซับซ้อนเสมอไป ส่วนความฝันของเราคือการได้มาเดินเก็บสตรอเบอรี่ในสวน ให้ตัวเองได้อยู่กับความสงบ ปล่อยกายปล่อยใจไปกับธรรมชาติ การเดินอยู่ท่ามกลางไร่สตรอเบอรี่ ใช้เวลาเลือกหาผลสีแดงที่ซ่อนอยู่ใต้ใบสีเขียว ช่วยให้เราได้รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การเก็บผลไม้ แต่เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้หยุดคิดเรื่องวุ่นวายในชีวิต ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ และสัมผัสถึงความเรียบง่ายที่เติมเต็มหัวใจ บางครั้งความฝันก็ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ แต่อยู่ในช่วงเวลาที่เรายอมให้ตัวเองได้ผ่อนคลาย และชื่นชมสิ่งเล็กๆรอบตัว ความสุขอาจไม่ได้มาจากการไขว่คว้าสิ่งที่อยู่ไกล แต่คือการอยู่ในปัจจุบันและซึมซับความงามของธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า